สวัสดีค่ะ หนูชื่ออะไรคะ
ชื่อบอล
ชื่อดังๆเลยลูกชื่ออะไรฮะ
ชื่อบอล
น้องบอล น้องบอลมีอาการเป็นอะไรคะ
เป็นภูมิแพ้ตา
ภูมิแพ้ตาเหรอลูก อาการมันเป็นยังไงคะ น้ำตาไหล คันเหรอคะ แล้วก็เป็นโรคอะไรนะคะคุณยาย
CGPD
และน้องนะคะเป็นโรค CGPD ซึ่งเด็กใน ระดับนี้นะคะ โรค CGPD นี้ก็คือว่าจะเป็นภูมิแพ้ของตัวเอง จะเป็นแผลไม่หาย แต่น้องดื่มโกโก้ของเราแล้วอาการของภูมิแพ้ที่ตาของน้องดีขึ้นนะคะ น้องวันนี้นะคะ น้องก็มาหา แม่นงนาถนะคะ แล้วก็มาเยี่ยมครูยุ้ยก็เลยแวะ แล้วก็เอาโกโก้ให้น้องไปดื่มนะคะ น้องน่ารักมากๆนะคะ ขอให้น้องมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงขึ้นนะคะ แล้ว ติดตามผลนะคะ เดี๋ยวครูยุ้ยจะติดตามผลตลอดนะคะ ว่าอาการรักษาครั้งนี้จากการที่ดื่มโกโก้ของเราแล้วน้องดีขึ้นตามลำดับจะเป็นอย่างไรต่อไป โอเค ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ หนูชื่ออะไรคะ
ชื่อบอล
ชื่อดังๆเลยลูกชื่ออะไรฮะ
ชื่อบอล
น้องบอล น้องบอลมีอาการเป็นอะไรคะ
เป็นภูมิแพ้ตา
ภูมิแพ้ตาเหรอลูก อาการมันเป็นยังไงคะ น้ำตาไหล คันเหรอคะ แล้วก็เป็นโรคอะไรนะคะคุณยาย
CGPD.
และน้องนะคะเป็นโรค CGPD ซึ่งเด็กใน ระดับนี้นะคะ โรค CGPD นี้ก็คือว่าจะเป็นภูมิแพ้ของตัวเอง จะเป็นแผลไม่หาย แต่น้องดื่มโกโก้ของเราแล้วอาการของภูมิแพ้ที่ตาของน้องดีขึ้นนะคะ น้องวันนี้นะคะ น้องก็มาหา แม่นงนาถนะคะ แล้วก็มาเยี่ยมครูยุ้ยก็เลยแวะ แล้วก็เอาโกโก้ให้น้องไปดื่มนะคะ น้องน่ารักมากๆนะคะ ขอให้น้องมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงขึ้นนะคะ แล้ว ติดตามผลนะคะ เดี๋ยวครูยุ้ยจะติดตามผลตลอดนะคะ ว่าอาการรักษาครั้งนี้จากการที่ดื่มโกโก้ของเราแล้วน้องดีขึ้นตามลำดับจะเป็นอย่างไรต่อไป โอเค ขอบคุณมากค่ะ